โอเคนะคะ w e b web
เว เอ เบ เรบ
โอเคอ่ะคำแรกก็จะเป็นอะไรนะอ่ะอ่านได้เลยตายไหมโทษที
เบดอ่ะ
bed bed นะอ่ะต่อมา
เบด เดน
อ่า
เดน เฟด
อ่า
แฮม เจ็ด เทน เฮน เรก
อืม
เวท
ดีมากโอ้ดีมากมาก ตัว I I คือสระสระอะไรเอ่ย
ไอสระอิ
I คือสระอิเออเราก็ต้องรู้แล้วว่า I เนี่ยมันคือสระอิ เพราะฉะนั้นคำแรกก็จะเป็น b
บิด
bib d i g dig
เดออีเกอดิ
โอเค f i n fin
เฟออีเนอฟิน
เออ f x fix
เฟออีสฟิต
คือถ้ามันเป็นตัวสะกดในภาษาไทยมันจะเป็นกอไก่ซอโซ่เวลาเราเขียนนะคำว่า fix f i นะคะ นะมันจะเป็นเสียงเนี้ยมาทั้งคู่นะคะ fix fix กอไก่กับซอโซ่มาด้วยกัน fix อันนี้คือ h i p hip
เหออีเพอหิบ
โอเค r i b rip
เรออีเบอริบ
โอเค v i g wig
เวออีเกอวิก
Z I p zip
สอีเพอซิบ
เออมันเสียง z z zip zip ลองสิ zip
สิบ
เออค่ะมันจะเสียง z นะคะ z i p zip h i t hit
เหออีเทอฮิต
โอเคอ่ะอ่านคำแรกเลย
เบออี เบอบิด
อ่า
เดอ อีเกอดิก
อ่า
เฟออีเนอฟิน
f i n fin fin
เฟออีเนอฟิน
f x fix
เฟอ อีสฟิส
h i p hip
เหออีเพอฮิป
อ่า r
เรออี เบอริบ
ต่อมา
เวออีเกอวิบ
อ่า
ซ อิ เพ สิบ
Zip
สิบ
เออ zip
เฮ อิ เทอ ฮิต
hit เออ hit โอเค โอคือสระ สระอะไรเอ่ยโอ
ออก
เออโอคือสระออกนะคะเธอออกเพอ top
เทออเพอท็อป
เออเบอร์ออก box
เบออสบอก
นะคะ เออนะคะออกเก rock
เอออเกร็อก
ออกเบสอบ
สอเบอซอบ
เออ f ออก fox
เฟออฟอกซ์
เออไม่อยากให้เฟอร์แต่เป็นเฟอเฟอเฟอ นะคะเออ เพออเธอ pot
เพออเทอพอต
เออ h อเพ hop
เฮอเพอฮอป
เออ p อ the pot
เพออเดอพอต
f อเก fog
เฟออเกฟอก
โอเคเราก็นะสิ่งหนึ่งก็คือเวลาอ่านก็คือพออ่านได้แล้วความหมายต้องมาเห็นลูกข่างปุ๊บลูกข่างก็คือ
ท็อป
กลอง
บ็อกซ์
ขอนไม้
ร็อก
ร้องไห้น้ำตาไหลริน
สต็อป
เออสุนัขจิ้งจอก
ฟอก
หม้อ
พอป
กระโดด
ฮอป
เออฝักของพืชฝักต้นไม้
พอต
เออ วันหมอก หมอกควัน
ฟอก
ยูนะคะคือสระ
อะ
ยูคือสระอะหนูจำแม่นเรื่องสระดีมากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเธออะเบทับ
เทออะเบอทับ
มอะเด มัด
เมออะเดอมัด
บอะเดบัด
เบอ อะเดอบัต
เออ อะเน ซัน
ส อะ เน sun
อ่า บ อะ ก บัก
เบ อะ เก บัก
ม อะ ก มัก
ม อะ เก มัก
เออ ก อะ ม กำ
เก อะ ม กำ
เฮอะเท หัด
เห อะ เท หัด
เคอะเท ขัด
เค อะ เท ขัด
โอเคมาดูความหมายมาทบทวนคำแรกอ่างค่ะอ่างอาบน้ำคือ
เท
ทับสระอะทับ โคลน
มับ
เออมัด เออดอกไม้ที่มันตูมอยู่
บัด
เออพระอาทิตย์
ซัน
แมลง
ดัด
ปะแก้วแก้วมีหูหมากฝรั่ง
มัก กำ
กระท่อม
ฮะ
หัดหัด
หัด
เออตัด
คัด
ขัด ขัด
ขัด
เออนะคะท้ายเสียงท้ายเสียงต้องมาเนอะเพราะว่าไม่งั้น ฝรั่งเขาจะฟังไม่ชัดอะเพราะว่าอย่างคำว่าขับเนี่ยสองคำเนี้ยจริงๆมันก็ใกล้กันนะแต่ถ้าเราได้ยินท้ายเสียงมันจะชัดว่าขับขับอ๋อแก้วแก้วกาแฟ ขัดขัดอ๋อการตัดนะคะอ่ะโอเค